กินข้าวกันค่ะ นี่
ลองชิมดูสิเป็นไงรสชาติ
แกงตาแสบคัก
แกงฉันเอง
พี่น้อง
แกงทำเอง
แกงเผ็ด แกงมะเขือพวงนะคะ
กินนั้นน่ะมัน
ก่อนต้องสงสัย
ผัดกะหล่ำปลีค่ะ แล้วก็แกงเผ็ด
ผัดกะหล่ำปลีเนี่ย
แล้วก็ผักกระถิน
อันกระเทียนน่ะ ที่ไปประกวดก็แล้วก็ที่หนึ่ง ที่หนึ่ง เป็นกระเทียนแม่ฮ่องสอน ของประเทศไทยนะ
ดังไง
กระเทียน โน่นไปเอ็ด ไปถาม ไปประกวดก็แล้วก็เลยว่าที่หนึ่ง ที่หนึ่งจะเป็นสี
จำจนแกงใจเลย อร่อยนะ
มันมีแล้วผิวมะกรูดเนี่ย
บ่มี ผิวมะกรูด
มีอยู่ก้นนะ
มันแห้งอยู่ในตู้
โอ้ยเห็น
อยู่ตู้ใหญ่
ไปเห็นกระตูนแล้ว
ลำ
แล้วขอขึ้นมา บ่
เป็นอะไรเอ่ย
ไม่ได้เหรอ
อะไรเอ่ย โทรศัพท์มืด
เอาไหม
ยังไม่แห้งนะ
ไม่ใช่ว่าไม่พอนะ พอ
อย่ากินเยอะนะ
แต่ว่ายักษ์มันยังไม่
<laughs>
ยักษ์เป็นที่ใดบุ
เอามะนาว
ไม่รู้ยังไงนะคะ
ไปน้ำบ่ เอามาให้ข่อยได้เด้อ
เข้ามา
ตอนที่ 28 ตอนค่ำ
วันนี้วันที่
กูเลยโทรไป <laughs> ไม่มีตังค์
เบเบ้ครับ เบเบ้อย่ากัด
โทรมาถามสาว ได้รับตัวหนึ่ง
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
โทรมาหรือว่าโทรมาถึงก่อน
โทรมาตอนค่ำ สงสัยเขาโทรมาถามว่าไปซื้ออะไรบอก ไม่รับ
โอ้โห
ตักไป ข้าว
ข้าวของป้าฝรั่ง อันนี้จานที่สองนะ
จานแรกย่าง
เอามาแบ่งปัน
ไม่เอานะ
เอามาแบ่งปันกัน โอ้โห ทำทาว่าจังซั่นละ เจ้าของตักหลายก็นี่อีกนะคะ
ยังมีอุ่นกินเว้นนะ ไม่ไปเอาลาบไม่กินอีกนะ
มันอร่อยจริงๆ นะ กินข้าวอร่อยมาก
ดีละ ไม่กินลาบ
ลาบลู่เหลืออีกหน่อยนึงใช่ไหม
ลาบ แล้วก็จะเอาบ่าวมะนาวมากินที่ไหนกิน
เชิญเลย เชิญเลย
บ่าวมะนาวมากินปะ
ไม่ทำไม
มะนาว
พูดเลยสิว่าเป็นแบบมะนาว
อยากบอก
ใบมะนาว
มะนาวเหีย
ใช่
มะนาว
รสชาติมันก็เป็น รสชาติ
ใบมะนาว
เดี๋ยวขอ
อยู่ที่อัญชันนู่น มะนาว 20 ปี
ขอสมบุญนะ
มะนาว มะนาวลูกใหญ่ไง มะนาวใหญ่
ส้ม
อันนี้ส้มจี๊ด แต่ก่อนหมักผมก็จะมีต้นมะกรูดรอบๆ บ้าน แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้หมักซะแล้ว
พูดถึงแกงปลา แกงแต่หมูซินี่ค่ะ คือแกงปลาเลย
ไปแล้ว
ไม่ได้ใส่ผิวมะกรูด มันก็เลยกลิ่นออก กลิ่นออกเหมือนพริกแกงซื้อ ความอร่อยต้องดูป้าฝรั่งนะคะ กินไป กินไปต้อนไปนั่นก็คือ ถ้ากินไปปล่อยอิสระนั่นก็คือ
ไม่ใส่ใจ
รีบเนี่ย บ๊ายบาย
ป้าแพ้ ป้าแพ้กล้องนะ
แป๊บเดียวเองนะ ป้าอิ่มซะแล้วนะคะป้ากินข้าวคำใหญ่ไปหน่อย
เนี่ย เนี่ย
ป้ากินเรื่อยๆ
ก็เลยหมดเร็ว
เนี่ย อร่อยนะ ผัดเนี่ย ผักหมดแล้วเหรอ
อ้าว กะหล่ำปลีหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว มันบอกมันฟู
เออ มันไม่หนัก
มันเนี่ย
มันไม่หนัก มันไม่แน่น อยากกินปลาทูน้อยทอด
เต็มเนาะ
ป้ายเหลืองแอน
แล้ว
แปลง
ไม่ใช่ อันนั้นมันปลาทูเค็มกินปลาทูเค็มก็อยากกินแต่มันกินไม่ได้ไง
เออฉันกินไม่ได้นะ
ไง
มันคัน
ปวดนี่ร้อนเนื้อไฟไหม้
ซดแกงคำใหญ่ๆสักบ่วงสิป้าคำใหญ่ๆทั้งเนื้อทั้งผักสิ
จะสมัครเปล่า
สักบ่วงสิก็อย่าให้สมัครสิ
ไม่ต้องทวดนะรสผสม
อืม
เอาข้าวไปทำ
นะคะ นี่
อร่อยอยู่เนี่ย
เอาละค่ะ
อืม
วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บาย
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ